สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Astro Tarot นะคะ วิ่งพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้ก็เป็นเซตต่อมาที่เป็นธาตุสุดท้ายนะคะธาตุไฟถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษสิงห์แล้วก็ธนูมาดูคลิปนี้ได้นะคะ ทุกคนเหมือนเดิมเลยก็อย่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ไว้กันตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมไข่ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตามนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ไข่ก็มีเพิ่งทำนะคะ เปิดรับสมาชิกช่อง ใครต้องการเป็นสมาชิกช่องเป็น top fan เป็นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ก็สมัครกันได้แล้วก็ถ้าใครที่เห็นมันจะมีที่ไข่เพิ่งทำก็คือ มันจะมีช่องทางที่สามารถ ลูกดวงหรือ แฟนๆ หรือสมาชิกในช่องอะไรแบบนี้คนติดตามในช่องเนี้ยที่อยากจะ support ช่องของไข่อยากจะ support ไข่อะไรแบบเนี้ยหรือมันเป็นช่องทางหนึ่งของการ donate อะไรแบบนี้ได้ด้วยก็คือที่เป็นสัญลักษณ์รูป S นะคะ ที่เป็นคำว่า thanks สามารถ support กันได้ มันเป็นการที่ YouTube เขาให้ช่องทางตรงนี้ก็คือเพื่อให้หลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟนคลับลูกดวงหรืออะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งผู้ติดตาม อะไรแบบเนี้ยเออช่วยกัน support ช่วยเป็นกำลังใจช่วยสนับสนุนเจ้าของช่องได้ เพื่อให้ไข่สามารถมีเหมือนคล้ายๆกับว่า กำลังแรงใจหรือกำลัง เพื่อมีการพัฒนาหรือว่านำอะไรใหม่ ๆ เข้ามาอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างมันก็คือในเรื่องของการใช้ทรัพย์ใช้ทุนทรัพย์อะไรแบบนี้เนาะเออ แล้วก็ไพ่เพยต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าการลงทุนทั้งนั้น <laughs> นะคะโอเค แต่ว่าก็คือ นั่นแหละก็ไม่ได้แบบไม่ได้อะไรมันอยู่ที่ใจอะ่ะเออของแบบนี้มันอยู่ที่ใจเราแบบไปบังคับไปคาดคั้นไม่ได้ด้วย ไม่ได้แบบคาดหวังหรืออะไร ชิวๆ ทีนี้มาดูพลังงานกันนะ ก็energy พลังงานนะคะ มาดูกันนะว่า energy ไพ่เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาเริ่มที่ไพ่ตรงนี้ก่อนนะคะ ขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีคณาจันทร์ดาวศุกร์ธาตุไฟหน่อยซิพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง งานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีคณาจันทร์ดาวศุกร์ธาตุไฟพลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยซิ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีคณาจันทร์ดาวศุกร์ธาตุไฟพลังงานเป็นอย่างไรคะ โอ้ โอ้ว้าว พลังงาน ว้าว what happened พลังงานอะไรนี่ พลังงานอะไร พลังงานอะไร พลังงานไพ่มาแบบนี้ค่ะทุกคน separation ไข่เชื่อว่าพลังงานไฟตรงนี้มีคู่รักบางคู่ที่ยังแยกห่างกับใคร แยกห่างกับคู่ แยกห่างกับคนรัก แยกห่างกับคนที่ใช่ พลังงาน energy แบบนี้มีมันคืออย่างนี้นะ มันมีไฟบางคนที่คุณอาจจะผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาค่ะ คือผ่านช่วงเวลาของการเหมือนแบบว่าห่างกับใครมา หรือเป็นธาตุไฟบางท่านที่ในชีวิตปัจจุบันนี้ คุณยังมีสถานการณ์ที่คุณกับใครที่รู้สึกว่าเป็นคู่กัน ยังต่างคนต่างใช้ชีวิตกันอยู่ หรือใครบางคนที่เป็นธาตุไฟคุณรู้สึกกับใครมากๆเลย แล้วคุณยังรู้สึกว่าจิตเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับไม่ใช่จิต คุณจะรู้สึกว่ากายของคุณ เขาเรียกว่า physically หรือสิ่งที่เราจับต้องหรือสัมผัส ทุกๆอย่างที่มันเหมือนแบบเกิดขึ้นในปัจจุบันณโมเมนต์ปัจจุบัน มันยังมีอะไรที่เรากับใครบางคน ยังพลัดพรากกันอยู่อะไรแบบนี้นึกออกป่ะเออมันมีพลังงานนี้นะคะ energy ตรงนี้ไพ่ขึ้นมามี soulmate เพราะฉะนั้นค่ะมีความรู้สึกว่าคู่รักบางคู่ที่เป็นธาตุไฟตรงนี้ คุณกับใครบางคนยังพลัดพรากกันอยู่ สำหรับบางท่าน ไม่ใช่ธาตุไฟทุกคนนะเออไม่ใช่ธาตุไฟทุกคน เป็นพลังงานของธาตุไฟบางท่านที่มี energy ของความพลัดพรากของคู่รักที่เป็นคู่ที่ใช่นะคะ เออ มีแน่นอน มีแน่นอน ไข่มั่นใจว่ามีแน่นอน เพราะว่าถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้มีแน่นอนค่ะ พยายามเปิดใจนะทุกคน พลังงานเป็นการแชร์ให้กับธาตุไฟหลาย ๆ ท่านนะคะ พลังงานตรงนี้คือ energy ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มาดูพลังงานกันหน่อยความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไร ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน่อยค่ะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน่อยนะคะ กระเถิบเก้าอี้แป๊บนึง ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยนะคะ ว้าว พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษว้าว พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไรขอดูนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยค่ะพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย โอเค alright พลังงานมี The Emperor Magician Queen สองไม้เท้า Tower oh my god พลังงานไพ่มี The Emperor บางคนตรงนี้เป็นนี่คือพลังงานเมษเลย นี่คือพลังงานพวกคุณด้วยค่ะ ชาวไฟชาวเมษแต่ energy นี่หมายถึงอะไร เป็นพลังงานธาตุไฟบางท่านที่ดีลกับชาวเมษได้ แล้วก็คือพลังงานเป็น vice versa คุณเป็นเมษที่ดีลกับใครบางคน หรือคุณเป็นใครบางคนที่ดีลกับเมษอะไรแบบนี้ได้ด้วย ทีนี้ energy แบบนี้คืออะไร พลังงานต่างชาติ มีพลังงานตรงนี้ที่เป็นพวก energy ที่ดีลกับใครที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเออแล้วดีลก็ดีลแบบนี้ดีลเป็นพวกพลังงานรักต่างวัยได้ด้วยแหละอาจจะมีใครบางคนที่ดีลกับใครที่แบบมีอายุเยอะๆกันอยู่ตรงนี้ นะสำหรับบางท่าน แล้วก็มีพวกเขาเรียกว่าเป็นรักต่างวัยแน่นอนเพราะอะไรไพ่หลักของคุณในวันนี้ที่ energy 5ใบที่อยู่ตรงเนี้ยมี energy ไพ่เด็กด้วย มี energy ไพ่เด็ก ทีนี้ energy ตรงนี้ไพ่มี Magician ค่ะ เป็นไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่ง The Emperor ขึ้นมาแล้ว Magician เป็นไพ่ใหญ่ด้วย พลังงานตัวนี้เป็น energy ของการรอการ reconcile ของคู่รักบางท่านที่เป็น energy ของคู่ที่พลัดพราก และ Magician ตรงนี้เป็นพลังงานแบบว่า ดวงรักที่หลาย ๆ ท่านธาตุไฟตรงนี้ รอพลังงานของการเปิดทาง รอให้หลาย ๆ อย่าง เทพ เทวดาฟ้าดินหรืออะไรก็ตามช่วยเหลือดลบันดาลในเรื่องของความรัก และถ้าใครที่เป็นคู่ที่รอการกลับมา นี่คือไพ่พลังงาน manifest เป็นไพ่พลังงานของการรอจังหวะดวงที่ดีๆ ให้ดึงรักดึงใครที่เป็น soulmate เข้ามาในชีวิต พลังงาน energy ตรงนี้ไพ่มี Queen เหรียญบางคนตรงนี้คุณเป็นพลังงานที่ดีลกับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรได้ด้วย เนี่ย energy มีพลังงานแบบนี้ มีสองไม้เท้า เป็นพวกพลังงานรักต่างชาติ รักที่เป็นพลังงานต่างประเทศ อย่างเช่นบางคนอยู่อีกประเทศหนึ่งบางคนอยู่อีกประเทศหนึ่งหรือบางคนอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอีกบางคนอีกจังหวัดหนึ่งบางคนอีกที่หนึ่งบางคนอีกที่หนึ่งอะไรแบบเนี้ย เออ พลังงานมี energy รักทางไกล หรือเป็น energy ของการที่ใครบางคนตรงนี้ที่มีการรอคอยใครมากๆนะคะ เป็นการรอคอย เป็นการรอคอยใคร แบบพิเศษเลยไพ่มี Tower ด้วย พลังงานตรงนี้ energy ของธาตุไฟบางท่านก็คือต้องเจอในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง บางคนตรงนี้อาจจะเจอมาแล้วได้ด้วยนะ เป็นพลังงานของบางท่านที่เจอมาแล้วได้ด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่ในวันนี้หลักๆ ดูใบแรกค่ะ ไพ่มีเก้าดาบ คือไข่มีความรู้สึกว่าพลังงานรักของไฟบางท่านยังเป็นปัจจัยที่ใครบางคนอะคือต้องบอกงี้ว่าบางคนอะพลังงานอิทธิพลเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ได้ด้วย หรือบางคน energy อยู่ในใกล้ๆช่วงแบบนี้ เป็นความรักที่แบบว่ายังทำให้คุณรู้สึกแบบต้องปลงต้องปล่อยวาง หรือต้องเดินทางสายกลาง หรือต้องพยายามอย่าคิดมาก พยายามอย่าทุกข์ พยายามอย่าปวดหัว พยายามอย่าเศร้า พยายามอย่าทุกข์ใจ พยายามอย่านอนไม่หลับ พยายามอย่าเป็นความเครียด พยายามอย่าเขาเรียกว่า อย่าให้อะไรลบๆ หรืออย่าให้อะไรที่เป็นเรื่องของความรักมาสุมหัวหรือสุมใจคุณมากนักเกินไป เออ เพราะด้วยความที่ว่าไพ่เก้าดาบเนี่ย ไพ่ basic รูป basic เลยอะเก้าดาบมันจะเป็นดาบที่เป็นเก้าอันที่นอนตะแคงกันเก้าอันอยู่บนหัวคน แล้วสังเกตดูในรูปนี้นี่คือการวาดสไตล์อีกสไตล์หนึ่งของพวกเขา เพราะฉะนั้นดาบเนี่ยมันแบบเต็ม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 อยู่ตรงเนี้ย แล้วไพ่ของคนคนนี้นั่งก้มหน้าแบบเหมือนคล้ายๆกับ หน้าแบบ down ๆรู้สึก down ๆรู้สึกเศร้าๆรู้สึกแย่ๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้รู้สึกไม่สบายใจทุกข์ใจกังวลใจหรือมีความรู้สึกแบบกังวลหรือคิดมากหรือเครียดกับใคร หรือเครียดกับอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะเป็นการเครียดกับเรื่องอื่น ๆ ได้ด้วยนะไม่ใช่แค่ในเรื่องของความรักเท่านั้นนะคะ เออ ไม่เป็นไรนะเป็นเกี่ยวกับความเครียดความคิดมากสมองอะไรแบบนี้ไมกงไมเกรนหรืออะไรที่นอนไม่หลับอะไรแบบนี้พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ พยายามดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ เพราะว่าไพ่แบบนี้ถ้ามีขึ้นมาตรงนี้มีอิทธิพลของธาตุไฟบางท่านที่มีพลังงานแบบนี้แน่นอน energy แบบนี้เป็นพลังงาน vice versa ได้ด้วย คือเป็นพลังงานของใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณ แล้วมีในลักษณะของความทุกข์ความไม่สบายใจความเครียดความคิดมาก อยู่ตรงนี้ได้ด้วย energy มีพลังงานที่ไพ่ในวันนี้เป็นพลังงานไพ่แบบไพ่เล็กหมดเลย พลังงานมีหกไม้เท้าคือไข่มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วคู่รักบางคู่เนี่ยไฟกับใครบางคนอะพลังงานที่ผ่านมา จริง ๆ แล้วคู่บางคู่มันมีช่วงเวลาที่ดีไม่ใช่ไม่ดีนะ มันมีคู่บางคู่ที่มีช่วงเวลาที่ดีๆ แล้วมันมีคู่บางคู่ที่เหมือนกับว่า เหมือนการที่ใครบางคนพิชิตใจใคร หรือใครบางคนชนะใจใครมา หรือการที่บางคนตรงนี้คุณอาจจะเป็นใครที่พิชิตใจหรือชนะใจใครมา แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เส้นทางรักมันมีอะไรที่มันหักเหหรือเปลี่ยนแปลง หรือมันคล้ายๆกับว่าใครบางคนที่มีในเรื่องของเส้นทางที่มันเปลี่ยนไปสถานะที่มันเปลี่ยนไปหรืออะไรก็ตาม เออ หรืออุปสรรคหรือหลาย ๆ อย่างนะคะ energy แบบนี้เป็นอะไรที่ต้องปล่อยวาง พยายามปล่อยวางอยู่ในช่วงที่ปล่อยวางในเรื่องของความรัก บางคนอาจจะเป็นการปล่อยวางมาแล้วด้วย ก่อนหน้าคลิปนี้ได้ด้วย เออ หรือบางคนเนี่ย ถ้ายังปล่อยวางอะไรบางอย่างไม่ได้ขอให้ relax นะทีนี้ไพ่ energy มีไพ่แบบนี้ด้วยเด็กถือถ้วยค่ะ บางคนอย่างที่ไข่บอกเกี่ยวข้องกับรักต่างวัยได้ รักที่อย่างเช่นว่าใครบางคนแก่กว่าอีกคนนึงมากๆ แล้วก็ใครบางคนที่อายุน้อยกว่าอีกคนนึงมากๆอะไรแบบนี้ได้ แต่อีกนัยหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่นั้น พลังงานแบบนี้เป็น energy บางท่านที่ดีกว่าชาวธาตุน้ำเป็นไฟ พวกคุณเป็นไฟ พวกคุณเดียวกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ที่สำคัญ energy แบบนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าไพ่นี้มันเป็นไพ่เด็กถือถ้วยปลากระโดดอยู่ตรงนี้ มันเป็นการรอโอกาสรอข่าวดี หรือรอได้ยินสิ่งดีๆ ที่รื่นหู เออ มันเป็นการเหมือนแบบรอฟังสิ่งดีๆ หรือรอรับข่าวสารดีๆ อะไรแบบเนี้ย เออ และที่สำคัญไพ่แบบนี้น่ะ มันเป็น energy บางท่านที่จะมีคู่รักบางคู่ที่แบบว่า มันมีการจะต้องขอโทษหรืออธิบายหรือสื่อสาร หรือมีการเหมือนคล้ายๆกับว่า ใช้คำพูด หรืออะไรหลายอย่างที่มันดูแบบ soft หรืออ่อนโยน โดยเฉพาะคู่ไหนที่จะต้องขอโทษขอโพยกัน หรือจะต้องอะไรบางอย่างเนี่ย จะต้องมีพลังงานแบบนี้มาก ๆ เลยด้วยอิทธิพลนี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วไพ่ที่เป็นปลากระโดดเนี่ย ปลากระโดดมันเป็นพลังงานที่ดีนะ เออ ปลากระโดดเป็น energy ที่ดี ทีนี้พลังงานในวันนี้เนี่ยไพ่มี energy แบบนี้ด้วย ไพ่มีหกดาบ พลังงานนี้เป็นไพ่ที่ดีตรงที่ว่าไพ่นี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของไพ่ตัวแทนของ movement ชีวิตหรือการเดินทาง มันเป็น energy ของบางท่านที่เป็นธาตุไฟที่คุณอยากเดินทางหาใคร หรือเป็นใครบางคนที่รอการเดินทางของใครมาหาพวกคุณ กับอีกนัยหนึ่งคือ energy แบบนี้มันมีเหมือนคล้ายๆกับ way หรือ direction ที่ชีวิตของพวกคุณน่ะกำลังนำพาให้พวกคุณไปสู่สถานการณ์ที่มันดีขึ้นกว่านี้ข้างหน้า บางคนอาจจะค่อยๆได้สัมผัส แต่บางคนอาจจะเหมือนคล้ายๆกับว่า ต้องรอก่อนกว่าที่จะไปถึงจุดนั้นหรือสัมผัสได้มากกว่านี้ แต่ energy นี้พลังงานแบบนี้ถือว่าดีตรงที่ว่ามันคือการผลักดันไปสู่เส้นทางหรือ way ที่มันดีขึ้นนะคะ เออ มันคือพลังงานที่เป็นการแบบ moving on ไปในสู่จุดหรือสถานการณ์ที่ดี เรื่องราวที่ดี หรืออะไรหลายอย่างที่มันดี แล้ว energy แบบนี้พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ progress ที่ดีแล้วก็เป็นไพ่ของการผลักดันพลังงานชีวิตที่ไปสู่จุดที่ดีขึ้น เอาเป็นว่าสถานการณ์ของใครที่มันดีอยู่แล้ว มันจะดีขึ้นกว่านี้ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ธาตุไฟที่คุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ดีเลย มันยังมีอะไรที่รู้สึกว่ายังไม่ happy ยังไม่ดี ยังไม่ราบรื่น energy นี้พลังงานไพ่นี้คือการผลักดัน ให้มันไปในจุดที่มันดีกว่านี้ ดีขึ้นกว่านี้ feel better be better อะไรแบบนี้นะคะ พลังงานตรงนี้ energy มีไพ่เด็กถือไม้เท้าด้วยอย่างที่บอกมีไพ่เพจตรงนี้มีไพ่เด็ก ๆ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นใครที่ดีลกับชาวที่เป็นเด็กๆอะค่ะ ชาวธาตุไฟธาตุน้ำเด็ก ๆ อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นตัวพวกคุณที่เป็นพลังงานเด็กที่ดีลกับใครที่มีรักต่างวัยตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญ energy แบบนี้ พลังงานลักษณะนี้คือการสื่อสาร การเหมือนคล้ายๆกับว่า พลังงานไพ่นี้มันมี energy ทั้งไพ่ไม้เท้ากับไพ่ที่เป็นถ้วยที่เป็นไพ่เพจทั้งคู่ มันเป็น energy ของการสื่อสาร สนทนา การเหมือนคล้ายๆกับว่าจะต้องมีในเรื่องของ communication บางอย่าง การแสดงความรู้สึก การยื่นไมตรี การสื่อสารที่ดี การถ้าอย่างที่ใครบอกถ้ามีคู่ไหนที่มีในเรื่องของพลังงานที่เป็น energy negative หรือมีสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ negative ต่อกัน มันจะต้องใช้ในเรื่องของการสื่อสารและคำพูดที่ soft และการทำให้ใครบางคนรู้สึกดีกับเรา หรือการที่ใครบางคนเหมือนคล้ายๆกับทำให้เรารู้สึกดีเป็น energy ที่แชร์กันอยู่ตรงนี้ นะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้ขอดูไพ่ Lover หน่อย ไพ่ Lover ต้องการจะขึ้นอะไรบ้างตรงนี้ ขอดูพลังงานไพ่ Lover หน่อยค่ะ ขอดูพลังงานความรักของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในคลิปนี้หน่อยนะคะ พลังงาน Lover เราก็มีอะไรให้กับพวกคุณ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟพลังงานเป็นอย่างไรคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเป็นอย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยค่ะ ว้าว ว้าว ไพ่มี energy นี้ My beloved ว้าว ไพ่ของคุณมี energy นี้ My beloved กับ soulmate อะเออ ใครรู้สึกได้ว่าพลังงานไฟบางท่านตรงเนี้ยมันมีในเรื่องของการพลัดพรากของคนที่เป็น energy แบบว่าพวกคู่กันอะไรแบบนี้ เออ มันมีแน่นอนนะ จริงๆ พลังงานแบบนี้นะคะ ไพ่มี my beloved though we may be physically apart oh my god ขนลุกเลยอะเฮ้ย ดูดิ ไพ่แบบนี้คือ energy แบบนี้คือไพ่ separation physically apart ค่ะ ไพ่มี time apart ด้วย Though we may be physically apart, spiritually we are always united for love, transcending space and time, nothing is missing. Oh my god เฮ้ยขนลุกเลยอะขนลุกขาเลยอะแบบอยากให้ คือถ้ายกขาให้ดูก็น่าเกลียด มันก็กระไรอยู่ คือพลังงานแบบนี้ดูดิบอกเลยไพ่พวกนี้เป็นไพ่ Oracle ทั้งนั้น พลังงานแบบนี้คือ though we may be physically apart แม้ว่าพวกเราจะแยกกันอยู่ แม้ว่าพวกเราร่างของเรา ตอนนี้จะไม่สามารถที่จะเป็นหนึ่งหรือสัมผัสกันได้หรือต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่ก็ตาม แต่ยังไงพวกเราก็มักจะกลับมาเจอกันหรือวนเวียนมาหากันเสมอก็คือ we are always united ก็คือ we united เหมือนคล้ายๆกับ รวมเป็นหนึ่งอะค่ะ รวมเป็นหนึ่งเดียว we are always ก็คือหมายให้กับว่ายังไงเราก็จะมาเป็นหนึ่งเดียวกันเราก็จะกลับมาหากันเราก็จะมารวมกันแล้วก็จะมาเจอกัน เราจะมาเป็นของกันและกันเสมออะไรแบบเนี้ยเออคือในต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเวลาในเรื่องของช่องว่างต่างๆ มันไม่ได้มีอะไรที่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเรื่องของเวลาเรื่องของความห่างเรื่องของอะไรหลายอย่างไม่ได้มาทำลายหรือแบบไม่ได้มี ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะมาแบบว่าเปลี่ยนแปลงความรักหรือสายใยของคู่บางคู่ตรงนี้ได้เลยคือไพ่แบบ ว้าว When it's come to matter of the heart, there is no right or wrong. Every choice you make expand your understanding of life and love. เนี่ย ในเรื่องของความรักไม่มีอะไรไม่มีผิดไม่มีถูก มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า มันเป็นเรื่องของบทเรียน มันเป็นเรื่องของการเติบโต มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะคะ มันเป็นเรื่องของการที่ทำให้หลาย ๆ คนคุณเข้าใจในเรื่องของรักและในเรื่องของชีวิตมากขึ้น ใครบางคนอาจจะเข้ามาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีการเรียนรู้หรือเติบโตขึ้น เพราะพวกคุณได้ด้วย มันเป็นพลังงาน vice versa อยู่ตรงนี้ที่ไข่จะพยายามอ่านให้แบบว่า ให้มันแบบครอบที่สุด ในที่ตรงนี้มีพลังงาน beloved อยู่ตรงนี้ชัดมาก และเป็นคู่รักบางคู่ที่มีการพลัดพรากกันนะคะ เอาพลังงานมาให้นะคะทุกคน energy ตรงนี้เป็นของธาตุไฟค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ ตามนี้ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่องหรือเป็นสมาชิกช่องยินดีต้อนรับนะคะ ก็จัดกันได้เลย ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาคลิปอื่นมาให้อีกนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพมีความสุขมากๆ มีพลังงานบวกมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ